ทำไมมื้อเย็นจึงเป็นมื้อเจ็บป่วยครับ เกิด2เรื่อง เรื่องแรก อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะก่อให้เกิดโรค NCD คืออะไรครับ เบาหวานไขมันความดัน เพราะอะไรครับ ตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยใช้น้อยมากเลยสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะฮะ เจาะน้ำตาลตอนเช้าจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะคนไม่เป็นเบาหวาน อาจจะ 80 90 แล้วไปเจาะน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเราอดข้าวมาเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่ไปเจาะน้ำตาลตอนเย็น ซึ่งเรากินข้าวตอนเที่ยง ปรากฏน้ำตาลตอนเย็นต่ำกว่าตอนเช้า ทั้งๆที่ห่างกันแค่4 ชั่วโมง เพราะมันยืนยันว่ากลางวันเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงาน แต่ไอ้มื้อเย็นที่กินเนี่ยกินเท่าไหร่มันเก็บหมด แล้วเวลาเก็บเนี่ยมันเก็บน่าเกลียดด้วย เก็บเป็นอะไรครับ เก็บเป็นไขมัน ตัวที่สำคัญคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์นี่อุดหลอดเลือดได้ดี เก็บไขมันนี่เก็บเป็นความอ้วน แล้วก็ไปกระตุ้นภาวะน้ำตาลเกินในตอนกลางคืน ทำให้ตับอ่อนเราไม่ได้พัก พวกนี้มันเป็นอาหารบ่อนทำลาย อันนี้คือข้อแรก ข้อที่2ของอาหารมื้อเย็นที่ทำให้เสียหายคืออะไรครับ มนุษย์เราต้องซ่อมตัวเองไหมฮะ เราใช้เวลาช่วงไหนซ่อมตัวเองครับ ช่วงกลางคืน กลางคืนเราต้องนอนหลับ ถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันจะไม่ซ่อม เพราะนอนหลับเราจึงจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองมาซ่อมตัวเรา แต่พอเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะ มันจะเลยเถิดไป 3-4 ทุ่มฝ่ามันจะย่อยเสร็จ มันก็เลยเวลาที่ควรจะหลับไปแล้ว ร่างกายก็เลยไม่ได้ฟื้นฟู พอไม่ฟื้นฟูแล้วก็เลยโทรม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืน อยากแข็งแรงไม่เจ็บป่วยด้วยโรค NCD อาหารมื้อเย็นคือเป้าหมาย ถ้าลดได้ลดไปเลย พระท่านอยู่จนชินเนี่ยท่านไม่หิวอีกแล้ว ไม่ทรมานไม่เกิดโรคกระเพาะด้วย อันนี้ก็ให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนัก อาหารมื้อเย็นถ้าลดได้นะครับ เป้าหมายเนี่ยลงวูบเลย ใครที่น้ำตาลสูงๆความดันขึ้นน้ำหนักเกินๆนะ งดมื้อเย็นนี่ลงวูบเลย หรือบางคนอยากจะมีอะไรใส่ปากใส่ท้องบ้าง มื้อเย็นดีที่สุดคืออะไรครับ คือผักกินใบ กินผักลวกผักต้มผักแกงจืดผักแกงส้มต้มยำก็ได้ อาหารเปรี้ยวเผ็ดไม่ห้าม ไม่ใช่สุขภาพดีไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่ใช่รสเผ็ดเนี่ยสามารถกินได้ระดับกลมกล่อมเลย จากสุขภาพดีไม่ต้องกินจืดสนิท บางคนกลัวเป็นโรคไตจนไม่กินเกลือเลยฮะเกลือต่ำเลย อ่อนแอเลยนะครับ เรากินรสกลมกล่อมนะฮะแต่เราต้องเอาอะไรออกทราบไหมครับ น้ำตาล